เปิดมาที่เกมแรกเราก็ต้องเลือกเซิร์ฟผมเลือกเป็น Easy เพราะผมเล่นไม่เป็นฮ่าฮ่าเพราะกูเพิ่งโหลดก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อันดับแรกของการเล่น ARK Survival ต้องแต่งตัว และนี่คือผมที่แต่งตัว โคตรหล่อเฟี้ยวกระเจียว ในตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมไดโนเสาร์หรือว่าเกม ARK Survival เล่นไงวะเอ้ยกูก็หล่อเลย เฟี้ยวจัดอุ้ยเตาสกิดแม่งเลยมาต่อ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 ย มันไม่มีอะไรนะ เก็บผัก ผมเป็น แบงค์ชาวสวนนะต้องเก็บผัก เอ้ยต่อยต้นไม้แม่งมันไม้ครับอ่ะนี่เฮ้ย raptor จะต่อยจะเอา raptor น้อง raptor จะน้อง raptor นี่ตายไม่ดี นี่ไง ที่นี่ที่ไหนวะ โอ้ ฮะ โอ้ตัวอะไรวะนั่น เอ้ยหนีด้วยมันไม่ตีกูด้วยเอ้ยมานี่มานี่ตัวเหี้ยตัวเหี้ยมึงมานี่ฮะ เอ้ยอะไรวะ โอ้ย อะไรวะนั่น มันจะไปไหนตรงเนี้ยมันจะไปไหน เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยตัวเหี้ยพามาหาตัวเหี้ยด้วย ว้าว อะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ช่างแม่งเฮ้ยฉลามตัวเท่าควายเลยดูดิ อุ้ย เอ้ยมันนี่มันนี่มันนี่ ฉลามน้องฉลาม เอ้ย แหลกแหลกมานี่มานี่ มานี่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 ต่อยแม่งเลยโอ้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  โอ้ ขว เกิดมาแล้วก็ต้องเก็บเบอร์รี่เพราะผมเป็นชาวสวน อ้าวเฮ้ยครับของได้ด้วย ต้องใช้10หินเนี่ยโอ้มีระบบเวลด้วย เฮ้ย เฮ้ยพวกนี้ก็สวยดิเฮ้ยอยากได้ pickaxe อะมาเริ่มหาของหา pickaxe กันเลย เฮ้ยนกยักษ์ว่ะต่อยแม่งเลยเว้ยเอ้ามึงดินบินไปไหนอ่ะโอ้ย เฮ้ย ไม่
Oh my god! And I take up all my money, it takes the kind of money. Where you're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
เมื่อกี้ไม่ได้ตัดเลยนะ เมื่อกี้ผมใช้แบบความเร็ว speed แบบ ล้วนๆอ่ะ เออ นี่ไง ได้ pickaxe มาแล้ว บอกแล้ว Minecraft อ่ะ ผม100วันมาแล้วไอ้น้อง ได้ pickaxe อย่างนี้ก็ต้อง <laughs> เฮ้ย level up อ่ะ เฮ้ย กล้ามตัวของผม น้ำหนักแล้วก็ น้ำหนักหรืออะไรดีวะ น้ำหนักแล้วกัน โอเค ได้เวลาใช้ pickaxe ให้คุ้มค่าแล้ว อะไร มันผมแค่ใช้จนมันพังเฉยๆเนี่ย ผมฟาร์มเมื่อกี้ level up level 2ก็ต้อง up กระบองทำอะไรได้วะนั่นเอากระบองไว้ตีหัวพ่อ ในตอนนี้ผมก็ได้กระบองมาแล้ว แล้วผมก็ได้ทดสอบกับไอ้นกยักษ์ตัวนั้น ได้กระบองมาแล้ว เฮ้ยพ่อพ่อพ่อโอ้ยพ่ออยู่นั่นนี่หว่า ได้เวลาไปตีหัวพ่อแล้ว นี่พ่อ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  ในตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มไม้แล้วก็ฟาร์มหินไปในตัวนั่นเองนะ เพื่อแบบ ฟาร์มทรัพยากรทรัพยากรโอ้ยได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยกินข้าวอร่อยว่ะ เป็นอาเซียบ เฮ้ยอะไรอ่ะ มึงจะมาอะไรน้องเต่าฮะไอ้ไดโนเสาร์ ไอ้ไดโนเสาร์ฉีดยากันยุงเลย อะไรจะสู้เหรอพี่มี pickaxe ไอ้น้องน้องจะสู้พี่ได้น่าดีมาดิมาดีน้อง มาดีตายไปอู้กระจอก แม่งฆ่ากูตอนต้นเกมไอ้เปรตวัวสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผม นกโดโดจะจับนกโดโดมาเป็นสัตว์เลี้ยง เรียกมันว่าไก่ฟ้าแล้วกัน ในตอนนี้ผมก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวแรกของผม <coughs> โอเค ทำไมมันตีไม่ได้วะอ๋อสัตว์เลี้ยง มันก็เลยตีไม่ได้ ใช่ไหม โดโด เรียกมันว่า น้องนุ๊บหนึ่งใช่ไหมน้องนุ๊บหนึ่งเราก็ได้น้องนุ๊บหนึ่งมาครอบครอง ต่อไปแกจะได้ชื่อว่านุ๊บหนึ่งนะไอ้น้องชาย โดนผิดนุ๊บหนึ่งช่วยด้วยนุ๊บหนึ่งตีมันลูกตีมันสวยฆ่ามันลูกนี่ตีมันนี่นุ๊บหนึ่งแล้วนุ๊บหนึ่ง นี่ไงนุ๊บหนึ่งเจอนุ๊บหนึ่งกูนี่ ใช่ไหมนุ๊บหนึ่งนุ๊บหนึ่งไม่โคตรเก่งอ่ะโอ้ตึงจัดเลยนุ๊บหนึ่ง ผมก็ต้องไปไหนต่อวะ อ่ะ เอ้าอยู่ดีๆผมง่วงนอนเฉยเลย วันที่สอง ผมก็ได้กินเบอร์รี่สีม่วงๆตรงแถบหน้าจอข้างล่างอ่ะ แล้วมันก็ออกสีม่วงๆเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหม อ้าวกูนอนอีกแล้ว เอ้าตายเลยเหรอ เบอร์รี่โง่ๆมันทำให้คนตายได้เลยเหรอไอ้ยี่มันจำเป็นให้หนูพ่ออยากเลี้ยงแกแต่พ่อเลี้ยงไม่ได้พ่อไม่มีอาหารนะ มันจำเป็นโอ้แสงสีเขียวเฮ้ยนาฬิกาเบนเทนตกมานี่หว่าต้องไปดูละไหนไปดูดินาฬิกาเบนเทน โอ้ ใครวะเนี่ยแม่งโคตรทุเรศเลยแม่งมานอนตายตรงเนี้ย โห โศกกังอ่ะใครวะเนี่ยมันปล้นของผมด้วยทุกคนดูดิใครก็ไม่รู้อ่ะหน้าแม่งอย่างแต่งตัวก็ทุเรศด้วย สู้ผมไม่ได้ผมหล่อจัดเลยเนี่ยแต่งตัวโคตรเท่อะ ถือได้ด้วยถือแล้วปลาขี้ ให้มันแดกขี้ได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่พอในตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเหล็กมาแบบ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ขุดเหมืองขุดหิน กูทำทรัพยากรอ่ะเอาง่ายๆนั่นแหละผมหาทรัพยากร ใช่แค่นั้นแหละเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมมีเสื้อผ้าใส่แล้วว้าว ผมไม่ใช่แบบเด็กชายแบบกล้ามโตอีกแล้วผมเป็นคนมีเสื้อผ้าใส่ไง ผมตึงไง เอ็งทำได้อะไรวะนบหนึ่งอะไรวะเนี่ย อ้าว อ๋อโอเคยังไม่หายยังไม่หาย โอเค จะหลอกให้เป็นโหลดแอป เฮ้ย แม่ง Minecraft 2.0 ไม่ใช่ไม่ใช่ว้าวนี่มันแบบว่า เหมือนเกมที่ผมเคยเล่นอ่ะมันจะเป็นเกมเหลี่ยมๆหน่อยอ่ะแต่มันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะเฮ้ยอาร์คก็ทำได้ว่ะโคตรสุดยอดเลย ชานี่ถ่ายปกกล้องสักหน่อยถ่ายปกคลิปโอ้มึงจะไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้โหลดโอเคได้แล้วนี่นกโดโดนุบหนึ่งได้เป็นแบบว่าอยู่ในปกคลองช่องผมอ่ะถ้าไม่กดไลค์กดติดตามผมจะตามไปถึงบ้านอยากเล่นครับ ฟูตอนนี้ผมก็ได้มาหาทรัพยากรเช่นเคยอ่ะ โอ้ย มันก็วัฏจักรแบบนี้นะหาทรัพยากรเลี้ยงชีพไปอ่ะ ชีวิตคนเราเป็นแบบนี้เหมือนกันเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ มึงฆ่ากูเหอะถ้าจะขนาดเนี้ย แม่งทรมานกูก่อนตายซะด้วยเอ้าทำไมมันเป็นสีแบบอย่างนี้วะสีส้มๆ แล้วมันขึ้นว่าอะไรอะว่ามันอากาศร้อนอะเอ้ย เฮ้ยแต่สู้แดดประเทศไทยไม่ได้หรอกประมาณ90ล้านองศาเซลเซียสอ่ะ ร้อนกว่านี้เยอะแค่นี้ทำเป็นร้อนอ้ออ้าวมึงหาเรื่องกว่าดงโตโด นี่จับมาเป็นสัตว์เลี้ยงแม่งเลย แกได้รับฉายาว่านูบ2เพราะว่านูบ1กูก็ไม่รู้มันอยู่แถวไหนแล้วเพราะกูหาไม่เจอ โอเคนะนูบ2แกก็คือตัวแทนของนูบ1นะ โอเค อุ้ยไข่อะไรอ่ะ น่ากินนะเนี่ย <coughs> หยิบแม่งเลย ไม่ใช่ไข่ โอเค ไข่น่ากินมากครับ โอ้โอ้อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โอ้ เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้า เฮ้ยอยากแค่กินไข่เจียว จะทำขนาดนี้ ดักจุดเกิดกูเลยเหรอ ฮะ ไอมันเรียกว่าอะไรวะสามเขาเออใช่แม่งดักจุดเกิดผม ใช่ไหมวะ ไหนศพอ่ะ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้ อ้าวคนละที่ ชิบหายแล้ว นูบสองกูเฮ้ยศพใครวะเนี่ยแม่ง กูแม่งโคตรอุบาทอะศพใครวะแม่ง โอ้ คือกูตายเป็นสภาพแบบนี้เหรอ <laughs> ทำไมสภาพ ท่าไทยกูแม่งโคตรอุบาทเลยวะไอ้เหี้ย <laughs> ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคำหยาบก็ ผมเป็นคนพูดคำหยาบนะ ก็คือ อยากจะบอกว่า กูไม่ต้องดู คนหล่อครบเซตแล้วจะตรงสเปคเธอได้ยัง อุ๊ย คำคมบาดใจกางเกงในบาดเธอ อุ๊ยเขินล่ะ มุกขี้อะไรแม่งมุกเสี่ยว อาฮ่าสัตว์เลี้ยงข้าจงฟื้นขึ้นมาซะ ฉันจะตั้งชื่อแกว่านูบ3เพราะว่านูบ2กับนูบ1แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยฟ้าจะสางแล้วทุกคนมันจะเช้าวันที่3แล้วเนี่ย เราจะได้จบคลิปกันแล้ว ที่ผมเล่น3วันก็เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นและไม่มีเวลาตัดต่อนะทุกคน อันนี้แม่ผมไม่อยู่ผมก็เลยมาแอบพากตัดต่ออย่างแค่นี้แหละให้ทุกคนดูอะเนาะ3วันพอนะเดี๋ยวต่อไปทำไมครับ1 ล้านวัน ใช่ไหมไอ้นูบ3อู้วันที่3แม่ง3วันนี้แม่งโคตรน่าปวดหัวเลยนะนี่ แป๊บแป๊บ ต้องยืนพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนนูบ2กับนูบ3แต่นูบ1มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Ark Survival 3 วัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าไม่กด ไม่มีอะไรครับ ก็ดูต่อไป โอเค bye bye เดี๋ยวทำซาวก่อน ตุ๊ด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 ตุ้งตุ้งตุ้ง